ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ประมาณเกือบเกือบหกโมงเช้าแล้วครับ มายามเบ็ดกบกับพ่ออุ้ยครับนี่ครับคันแรกที่ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับพ่ออุ้ย นี่ครับพ่ออุ้ยบอกว่าโดนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่ครับนี่นี่ครับ นี่ครับโดนแล้วครับ เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานนี้หลุดครับคุณผู้ชม นี่ครับเมื่อวานนี้หลุดไปครับ อ่าตอนเช้าหน่อยตั้งแต่เช้าหน่อยครับ นี่ครับคันแรกก็โดนซะแล้วครับ นี่ ใสกำลังสวยเลยครับ นี่ครับโอ้ย หมดเลยมาลุกขึ้นมาทางนี้เลยพุ้ย มันจะหลดตกน้ำ นี่ครับ ก็หมายของเรานะครับนี่ครับ ก็จะเป็นป่ายูคาที่น้ำท่วมครับคุณผู้ชม ตอนนี้แสงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมืดครับ ยังมืดอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ตีห้ากว่าๆครับมาแล้วครับ แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ วันนี้จะได้กี่แต้มจะหมานไหมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ มากับผมอุ้ยครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บ กบแล้วก็ ไปลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม ใส่ตรงนี้ไว้อันนึงครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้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  ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เบ็ดเรางอไปทางโน้นครับ อยู่หรือเปล่าครับปุ้ยครับ ถ้าอยู่ก็น่าจะเป็นงูแล้วล่ะครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับปุ้ย โอ้โดนอยู่โดนอยู่ปุ้ยนั่นนั่นนั่น โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เอาเอามีดเกาะเกาะดูกันครับ ใช่กบไหมครับ อ๋อใช่กบอยู่ครับมันของครับปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดให้ครับเดี๋ยวผมถอดให้ปุ้ย นี่ครับกบอยู่ครับ นี่ครับอ๊บ อ่าตัวนี้ตัวโตครับปุ้ย นี่ครับปุ้ย นี่ครับ นี่ครับปุ้ย ไซส์โอเคอยู่ครับ นี่ครับ อืด นี่ครับ โอ้ โดน สองคันแรกก็โดนแล้วคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่อ่าโอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บกบกันครับคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชม มาดูกันต่อครับ ยามสองคันครับ ได้ไปสองตัวครับคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าโดนอีกนี่โอ้ยจำเลยครับ แสดงว่าหมานแหงครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงไหนอีกครับ ตรงไหนอีกครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ผมใส่ไหมอ๋อไม่ได้ใส่ใส่ฝั่งโน้นครับ ตัวนี้อีกอันนึงครับ โอ้ตัวนี้ไม่โดนครับ มาเลยพุ้ยมาเลย เฮ้ยกบไม่เข้าครับฝั่งนี้เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้หลุดครับ รู้เลยว่าหลุดเพราะว่าตัวนี้เบ็ดเล็กครับ โอ้ มาถูกแล้วตัวนี้ถูกแล้วถูกแล้วพุ้ย นี่นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม โดนอีกแล้วครับนี่ครับ แต่ตัวนี้ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับนี่ครับ ดึงดังดึงดังครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ตัวเท่าไหร่พุ้ย นี่ครับ <laughs> มันเขียดหรือกบครับโอ้ยตัวเล็ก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  มามามา นี่ครับนี่ นี่ ก็ยังโดนครับก็ยังโดนครับ นี่ครับ คันนี้ครับมาดูเดี๋ยวผมดูคันนี้ก่อน คันนี้ไม่โดนพุ้ยนี่ครับคุณผู้ชม โอ้น่าจะหลุดนะครับตัวนี้ นี่มีร่องรอยอยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ย เอาเลยครับพุ้ยบอกว่าเอาแล้วครับไหนครับพุ้ยเดี๋ยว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 ครับนี่ครับนี่ครับ ไหนครับ นี่ครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับพุ้ยโอ้ นี่ครับเอาแล้วครับนี่ ดึงดังดึงดังเลยครับนี่นี่แต้มที่เท่าไหร่แล้วพุ้ย ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่อุ้ยแต้มที่สี่พุ้ย มัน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  นี่ครับ แจ่มเลยครับ นี่ผมว่าดูไปยาวๆเลยดีกว่าพุ้ย นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยดีกว่าครับ น่าจะกินดีอยู่ครับสี่แต้มแล้วครับ กบก็ตัวจะ ยุงครับคุณผู้ชม กบก็ตัวจะประมาณนี้นะครับหมายของเราครับนี่ครับเป็นป่ายูคาน้ำท่วมนะครับ เราก็ใส่ไปเรียบๆทางอย่างเงี้ยครับ ถือว่ากินดีอยู่ครับกินดีแบบอืม ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะทำลายสถิติเมื่อวานนี้ได้ไหมครับวันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับ เมื่อวานนี้พ่ออุ้ยว่าได้ไป เกือบสามสิบเนาะพุ้ยเนาะ เกือบสามสิบตัวเมื่อวานนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อดูฝั่งนี้ก่อน เออ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูแบบยาวๆไปเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นยังไงครับ ใส่ตรงนี้ไว้สองคันครับคุณผู้ชม ใส่ตรงนี้ไว้สองคัน อ๋อไม่เข้าเลยครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้กบไม่เข้าเลยครับนี่ครับยังอยู่ดีครับ โอ้ตัวนี้โดนแล้วครับโดนแล้วครับตัวนี้ตัวนี้โดนครับตัวนี้โดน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  โดนครับตัวโตอยู่ครับตัวนี้ โอ้ย มาแล้วครับนี่ครับดึงดังดึงดังเลยครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ตัวโตอยู่พุ้ยตัวโตอยู่ตัวนี้ตัวโตดู นี่ใช่ได้ใช่ได้ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม โดนนะครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ ตัวนั้นไม่เข้าพุ้ย ไม่เข้าไม่เข้า <coughs> เอาเก็บเอากบก่อนพุ้ย นี่ครับโดนอยู่ครับโดนอยู่ครับตัวที่แต้มที่ห้านะพุ้ยเนาะ แต้มที่ห้าแล้วแต้มที่ห้าแล้ว นี่ครับ แต้มที่ห้าแล้วครับนี่ครับ ก็ เป็นวิถีชีวิตครับแบบบ้านๆครับอีสานบ้านนอกของเราครับ ผมก็หลังเลิกงานครับตอนเย็นประมาณ เกือบเกือบห้าโมงครับห้าโมงกว่าๆก็พ่ออุ้ยก็หาไส้เดือนไว้รอครับ ก็มาหาพอได้กบไปทำกับข้าวครับ นี่ครับยังพอได้อยู่ครับใส่เบ็ดกบหมานหาปลาเก่งอยู่ครับ นี่ครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี้พ่ออุ้ยใส่กี่คันยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบยี่สิบห้า ผมพ่ออุ้ยใส่ยี่สิบห้าครับผมใส่ยี่สิบแปดครับ นี่ครับขอเก็บของผมก่อนนะครับนี่เป็นเก็บของผมนะครับเก็บมาประมาณสิบคันโดนเป็นครึ่งอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พ่ออุ้ยเก็บเบ็ดรอครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา ฝั่งนี้รอพ่ออุ้ยครับ นี่ครับเพื่อความรวดเร็วครับ ฮึบ นี่ครับเบ็ดผมใส่ไปสุดตรงนั้นพอดีครับตรงปากทางออกพอดี ก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยครับไซส์กบวันนี้ ค่อนข้างสม่ำเสมอครับคุณผู้ชม ค่อนข้างใช้ได้เลย อืด ผมใส่แถวไหนบ้างเดี๋ยวก็ลืมนะครับนี่ครับ อืด จะมีไหม เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่ไว้นี่อันนึงครับ ไม่เข้าครับคุณผู้ชม ไม่เข้าครับ ตรงนี้แหละครับสายเบี่ยงออกมาครับ อยู่หรือว่าหลุดครับ อยู่หรือว่าหลุดครับ โอ้ อย่างนี้คือหลุดครับคุณผู้ชม อย่างนี้คือหลุดครับ อย่างนี้คือหลุดครับเดี๋ยวให้ปุ้ยเก็บ ให้ปุ้ยเก็บครับอึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่เข้าเลยครับตัวนี้ไม่เข้าเอ๊ะตัวนี้ถูกไปเมื่อคืนนี้หรือเปล่านะครับเพราะเมื่อคืนนี้ได้ไป ห้าตัวนะพุ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปห้าตัวครับอึ๊บ เดี๋ยวพุ้ยเก็บเบ็ดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้หลุดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นของ ผมให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวไป ใส่ของพ่ออุ้ยต่อนะครับไปยามของพ่ออุ้ยต่อ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ครับใส่ตรงนี้ครับนี่ครับ เมื่อคืนนี้ตรงนี้ถูกไปครับ โอ้ยเก็บเอาเบ็ดให้ด้วยได้สองอันนะนั่นนั่น นั่นนั่นเสียบเสียบอยู่นั่นนะครับข้างๆครับ โอ้ตัวนี้หลุดแน่นอนเลยพุ้ย เมื่อคืนนี้ก็โดนครับตัวนี้ครับ นี่ครับ อ๋อเราต้องไปมาส่องเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องมาส่องเบ็ดครับนี่ครับ โอ้ย เสียดายเลยครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดช่วยผู้อุ้ยก่อนครับ เอาแล้วครับตัวนี้ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับนี่ครับ อืม แต่ก็ไซส์กำลังพอดีป่นครับคุณผู้ชม กำลังพอดีป่นเลยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สำหรับ แถวๆนี้นะครับ ถ้าเทียบกับบ้านผมที่กาฬสินธุ์ก็โอ้โหแถวนี้ <laughs> เยอะกว่า <laughs> เยอะกว่า ใส่เบ็ดเป็นร้อยได้แค่ห้าตัวสิบตัวครับสองทั้งคืนแต่ตอนนี้มาแล้วครับแต้มที่เท่าไหร่พุ้ย เจ็ด เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้วครับปุ้ยบอกเจ็ดแล้ว นี่ครับเจ็ดแต้มนะครับของผมนะครับอันนี้คือฝั่งที่ผมใส่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นฝั่งของปุ้ยอีกทีหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวปุ้ยเก็บเบ็ดเลยครับ นี่ครับ อาจจะประมาณนี้ครับนี่ อ่าเป็นวิถีบ้านๆครับวิถีบ้านนอกของเราครับนี่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับเรามาใส่เบ็ดก็ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ได้ใส่ไหมครับ ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ใส่เมื่อวานนี้ครับ ตัวนี้ใส่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวผมจะหลงทางเบ็ดของผม อ๋อนี่ครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะหลุดแล้วปุ้ย นี่เหยื่อก็หายครับหล่อนไปวัดครับ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้งูกินมันปุ้ย โอ้ย บอบอนั่นแล้วนั่นยุหันแล้ว โอ้ตัวนี้งูกินกบเราครับเมื่อคืนนี้ก็โดนครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้ก็โดนครับโม เสียหายเลยอันนี้งูกัดมันแล้วพุ้ยทิ้งเลย โอ้ เสียดายเลยครับ เนี่ยครับถ้าเราถ้าเราไม่ อะไรนะเขาเรียกถ้าเราไม่มาส่องครับ ถ้าเราไม่มาส่องก็โอกาสที่ตัวงูเพราะมันตัวนี้มันเป็นป่ายูคาครับ งูก็จะมากินเผินครับ กินงูเอ้ยกินกบในเบ็ดของเราเพราะว่าเป็นเหยื่อไส้เดือนยังไงงูก็ไม่กินไส้เดือนอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้มาแล้วครับคุณผู้ชม ตัวนี้ครับเป็นไง โอ้ตัวนี้ก็หลุดนี่แล้วนี่ครับเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็โดนครับนี่ครับเนี่ยสองอันนี้ก็โดนครับเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้หมายความว่าใส่เบ็ดเสร็จนี่ครับใส่เบ็ดเสร็จครับ ใส่เบ็ดเสร็จก็ เดี๋ยวนั้นนี่นี่สองอันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมมาดูให้จบก่อนเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวดูฝั่งของผมให้จบไปก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เมื่อคืนนี้ก็โดนครับ โอ้ยหลุดหลุดไปหมดเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับของผมเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกเจ็ดคันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูเลยก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมวางเบ็ดไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นของผู้อุ้ยต่อครับ ใส่ไว้ ไม่โดนครับ ฝั่งนั้นนี้ไม่โดนครับอันนี้จะเป็นทุ่งนาครับเป็น เป็นตัวที่ติดทุ่งนาครับ อันนี้เบ็ดผมใส่ไว้ตรง โน้นครับ ตรงโน้น ตรงโน้นครับนี่ครับโอ้โดนโดนครับคุณผู้ชม นี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับนี่ครับคุณผู้ชม โดนแล้วครับนี่ครับโอ้ ไซส์โอเคอยู่ครับคุณผู้ชม ไซส์โอเคอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับไซส์โอเคอยู่ครับคุณผู้ชมนี่ครับ ไซส์โอเคอยู่ไซส์โอเคอยู่นี่ครับ มาดูกันต่อครับ เดี๋ยวดูของผมให้จบก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้อีกอันนึงครับ ไม่เข้าครับตัวนี้ ไม่เข้าครับไม่เข้า ปึ๊บ ตัวนี้โดนครับคุณผู้ชมนี่ไงครับโดนครับ โดนครับโดนครับนี่ครับ โดนครับโดนนี่ครับนี่ นี่ครับโดนครับโดน นี่ครับโดน ปึ๊บ นี่ครับพุ้ย มาเลยพุ้ยมาเลยมาเลย นี่ครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่ครับ ไซส์ประมาณเดียวกันหมดเลยครับนี่ครับ สองแล้วครับอยู่นี่สองแล้วครับ อ่า ฮึด อ่าผมใส่ถึงนู่นครับ เหลืออีกหนึ่งสองเหลืออีกสองคันครับ ของผมเหลืออีกสองคันครับคุณผู้ชม อ่ะ <coughs> เดี๋ยวเราก็ไปเทียบกับของผู้อุ้ยดูครับ ที่ผู้อุ้ยใส่จะโดนไหมนะครับจะได้หรือเปล่านะครับ ใส่ไว้ตรง ไหนอีกครับตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้อีกอันหนึ่งโดนไหมครับโดนไหมครับ ตรงนี้โดนไหมครับ เอาโดนแล้วครับโดนนี่ครับนี่นี่ครับโดนครับโดนโอ้มาฝั่งนี้โดนทุกคันเลยครับคุณผู้ชม มาฝั่งนี้โดนทุกคันเลยครับนี่ครับ อุ้ย โดนทุกคันเลยครับคุณผู้ชมย่างเหยียบกบมาเลยได้หัน ฝั่งนี้โดนทุกคันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูคันสุดท้ายของผมผมครับ คันสุดท้ายของผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับคันสุดท้ายของผมใส่ไว้ตรง ตรงไหน อ๋อตรงนี้ตรงนี้โดนนะครับ โอ้ย มิดอิมซิมครับตัวนี้ คันสุดท้ายไม่โดนครับ เฮ้ย อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวไปลุยของผู้อุ้ยกันต่อครับ ครับคุณผู้ชมครับผู้อุ้ยบอกว่าโดนอีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับโดนอีกแล้วครับนี่ โอ้ของผมคันสุดท้ายอยู่นี่ครับนี่ ครบแล้วครับเรียบร้อยครับของผมยี่สิบแปดคันได้ไปกี่ตัวแล้วพุ้ย สิบสามเนาะ ของผมยี่สิบแปดคันครับได้ไปสิบสามตัวครับ เดี๋ยวเหลือของผู้อุ้ยครับเดี๋ยวไปลุ้นของผู้อุ้ยกันต่อครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เออ กบก็จะไซส์ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่ครับสิบสามตัวครับนี่ของผมนะนี่ครับที่ผมใส่คนเดียวเลยนะครับนี่เหลือของพ่ออุ้ยให้ดูให้ดูครับพ่ออุ้ยจะหมานเลยนะครับ เรียบร้อยครับของผมยี่สิบแปดได้มาสิบสามครับ ไม่โดนโอ้หลุดไปเยอะ ถ้าเฉลี่ยแล้วก็น่าจะโดนเกือบทุกคันนะครับไม่โดนส่วนน้อยครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นของผู้อุ้ยกันต่อครับ โอ้เอาแล้วผู้อุ้ยบอกเอาอีกแล้วครับคันแรกของผู้อุ้ยก็โดนแล้วครับ อ่ะ มาลุ้นกันครับใครจะชนะครับของผมสิบสามตัวครับจากยี่สิบแปดคันครับนี่ครับ นะครับเอานับแต้มเหมือนกันครับนับแต้มเหมือนกันนะ กำลังพอดีซุปใส่บะเขือเลยครับนี่ครับ นี่ครับของผู้อุ้ยแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ ใส่แบบใส่อ้อมกันครับสองคนครับ เมื่อวานนี้ค่ำแล้วครับมืดแล้วครับ มาห้าโมงกว่าๆเลยครับเมื่อวานนี้ ก่อนจะเลิกงานก็มาเลย นี่ครับของผู้แต้มที่หนึ่งลงไปแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะทำลายสถิติเมื่อวานได้ไหมนะครับเมื่อวานนี้เกือบสามสิบตัวนะเมื่อวาน <laughs> เบ็ดสี่สิบคันได้เกือบสามสิบตัวโอ้หมานแหงครับคุณผู้ชม อ่ะ ไป ดูกันต่อนะครับพุ้ย ดูไปแบบยาวๆเลยครับอึ๊บ แต่พ่ออุ้ยจะใส่หางมากครับ ผมคิดว่าพ่ออุ้ยน่าจะจำเบ็ดตัวเองไม่ได้ครับตอนนี้ ใส่ซ่อนไว้เหลือเกินครับ นี่ครับถูกแล้วนะ นั่นดึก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  นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดึกดึกอยู่นี่นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับคุณผู้ชม พ่ออุ้ยเดินผ่านเฉยเลยครับนี่ครับโอ้ใส่ตัวครับอุ้ยตัวนี้ โตขึ้นมาแล้วครับโตขึ้นมาแล้ว ใส่โตขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ครับ นี่โอ้ของปุ้ยคือตัวใหญ่แท้ ของปุ้ยสองคันโดนสองเลย โอ้ เออ โอ้ ปุ้ยใส่สองคันโดนสองตัวเลยครับ ฮะ เดี๋ยวระหว่างปุ้ยเก็บเบ็ดเดี๋ยวเราไปเดินไปดูข้างหน้าก่อนครับ นี่ครับเพื่อความรวดเร็วครับคุณผู้ชมจะได้อยู่กันไปยาวๆเลยครับ สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปแบบยาวๆเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะครับปุ้ยใส่รองเท้าบูทมาอยู่ รู้สึกว่าตรงนี้ปุ้ยก็น่าจะใส่นะครับ โอ้ตัวนี้ก็โดนของปุ้ยโดนอีกแล้วครับนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้ปุ้ยเลยแล้วกันครับ นี่ครับนี่ครับ อึดนี่ครับนี่ หนึ่งสองสามโอ้ปุ้ยสามคันโดนสามตัวเลยครับคุณผู้ชม แต่กบมันไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวปักเป็นให้ปุ้ยกันเดี๋ยวปุ้ยไม่เห็น โอ้เดี๋ยวเก็บไปช่วยปุ้ยก่อนครับ แล้วโดนอีกแล้ว นี่ครับ ของปุ้ย อยู่นี่ครับแต่ว่าสงสัยว่าเบ็ดคันนั้นจะหายครับนี่นี่ครับตัวนี้ยังโดนอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโดนอยู่ครับนี่ครับ โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ โอ้ ของปุ้ยได้ สี่ตัวแล้วครับ ของปุ้ยสี่ตัวแล้ว ของปุ้ยสี่ตัวแล้วครับคุณผู้ชม ของปุ้ยสี่ตัวไปแล้ว ตัวนี้เป็นไงครับ ตัวนี้น่าจะหลุดครับคุณผู้ชมไม่โดนครับ ไม่โดนครับคุณผู้ชม อุ้ยมีนกขึ้นไปด้วยครับ รู้สึกว่า ผมใส่อยู่ตรงคันนาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาดูกัน รู้สึกว่าผมใส่ตรงคันนาด้วย แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนไม่ใช่ครับ ผมใส่ให้ผู้อุ้ยอยู่ครับตรงคันนา คันนี้ไม่โดนนะครับ ผู้อุ้ยเก็บเบ็ดมาด้วยนะไม่ได้เก็บเบ็ดนะครับ นี่ครับ <laughs> เราจะเก็บเฉพาะตัวที่โดนครับ เดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ตรงนี้พ่ออุ้ยก็น่าจะใส่ครับโดนนะครับโดนโดนโดนครับคุณผู้ชมตัวนี้โดนอีกแล้วครับนี่นี่ นี่ครับ ของปุ้ยตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้าของปุ้ยแล้วครับนี่ครับนี่ นี่นี่ครับนี่นี่ นี่ครับอืดนี่ครับ นี่ของปุ้ยตัวที่ห้าแล้วครับนี่ นี่ครับ กบก็จะประมาณไซส์นี้ครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดช่วยผู้อุ้ยก่อนครับผมว่าผมหลงบทเบ็ดแน่ๆครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนครับ โอ้นี่ครับโอ้ย โดนครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ถูกแต่หัววันนะครับนี่ โอ้เสร็จว่ากองดองครับไม่เป็นไรครับ แต้มที่หกของพุ้ยครับ ทิ้งเลยพุ้ย พุ้ยมามามาครับพุ้ย นี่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  พุ้ยใส่สูงครับค่อนข้างสูงครับผมใส่ค่อนข้างต่ำมันก็เลยพัน นี่ครับโดนไปแล้วครับนี่พุ้ยตัวที่แปดครับ
นี่คือตัวน้อย
ตัวนี้ตัวที่แปดครับผม ตัวที่แปดของพุ้ยแล้วครับ อ่า มัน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  เดี๋ยวผมไปดูตัวข้างหน้ารอพุ้ยดีกว่าครับ เพื่อความรวดเร็วครับ แปดต่อสิบสามครับพุ้ยจะดันขึ้นมาทันไหมครับ เฮ้ยตัวนี้ก็โดนนะพุ้ย ตัวนี้ก็โดนตัวนี้ก็โดน ตัวนี้ก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้พุ้ยก่อนครับนี่นี่ครับนี่นี่ <laughs> ฝั่งนี้ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับเดี๋ยวฝั่งตัวที่ผมใส่มันก็ตัวค่อนข้างโตอึ๊บ นี่ครับนี่ครับ ของปุ้ยตัวที่เก้าเลยครับ นี่ครับตัวที่เก้าแล้วครับ นี่ครับ ตัวที่เก้าแล้วครับ ตรงนี้ปุ้ยน่าจะใส่อีกอยู่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ ปุ้ยใส่ไหม ถ้าเป็นผมผมจะใส่ตรงนี้ครับ ใส่จริงๆด้วยครับไม่โดนนะคุณผู้ชม น่าจะหล่อนหลุดไปครับอ่ะ เดี๋ยวเก็บเบ็ดช่วยปุ้ยก่อนครับ ครับคุณผู้ชมครับของปุ้ยไปแล้วครับเก้าตัวแล้วครับ ของผมสิบสามครับ โดนว่า พ่ออุ้ยจะสามารถทำลายสถิติผมได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เก้าต่อสิบสามไปแล้วครับ ปุ้ยใส่ยี่สิบห้าครับแต่ผมใส่ยี่สิบแปดนะครับ ปุ้ยใส่ยี่สิบห้าคันผมใส่ยี่สิบแปดคัน ตรงนี้ครับ มิดอิมซิมครับ แต่มันมีร่องรอยอยู่นะปุ้ยนะครับ โอ้ไม่โดนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนครับ เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนปุ้ยด้วยกัน พ่ออุ้ยชอบทำให้เปลืองแรงนะครับ <laughs> อืออือ อุ้ยตัวนี้เอาแล้วปุ้ย ตัวนี้เอาแล้วครับ ตัวนี้ตัวโตปุ้ยปุ้ยตัวโตอู้อู้อุ้ยอุ้ยสัมพอปุ้ยอยากมาทางนี้ครับ ตัวนี้ตัวโตสุดครับนี่ครับตัวที่สิบของปุ้ยครับอุ้ย คือมึมเลยครับ อุ้ย อู้อู้อู้ อู้ อู้ อู้ตัวโตเลยครับคุณผู้ชม โอ้ตัวนี้ตัวโตครับ ตัวนี้ตัวโตครับ ตัวนี้ตัวโตครับตัวนี้ตัวโตครับ อ่ะ ตัวนี้ตัวโตครับเดี๋ยวเอามีดให้ปุ้ยก่อนครับ นี่ครับตัวนี้ตัวโตครับนี่ครับคือมึมเลยครับ มันเป็นหนามครับ ถอดเบ็ดก่อนพุ้ยถอดเบ็ดก่อนถอดเบ็ดขึ้นมาเลย นี่ครับ อุ้ย ตัวที่สิบของพุ้ยตัวโตเลยครับ อู้ อู้กบตัวบักเอฟเลยครับ คันข้างหน้าไม่โดนครับ โอ้ น่าจะสุดท้ายตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ฮะ พ่ออุ้ยเป็นว่าพ่ออุ้ยได้ไปสิบตัวครับของผมได้ไป สิบสามครับรวมวันนี้ยี่สิบสามครับยังชนะเมื่อวานนี้ไม่ได้ครับเมื่อวานนี้ได้ยี่สิบเจ็ดครับเมื่อวานนี้ได้ยี่สิบเจ็ดครับโอ้ เอาครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับท่านใดที่อยากจะมาไฟนะครับ เอฟ ซี อยากจะมาลองไฟเบ็ดกบกับเรานะครับมาได้เลยครับเดี๋ยวผมพามาหมายนี้ครับได้ตัวแน่นอนครับสนุกสนานเพลิดเพลินครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับอย่าลืมชมคลิปหน้าของเราครับสวัสดีครับผม